กล้ามากฮองเฮาคือมารดาแห่งชาติจะสังหารได้อย่างไร
ฝ่าบาท นี่คือลิขิตสวรรค์ ถึงแม้จะเป็นฮองเฮา ก็ไม่อาจทำให้ต้าเฉียนล่มสลายได้
ถูกต้อง ฝืนลิขิตสวรรค์ไม่ได้ เพื่อรากฐาน100 ปีของต้าเฉียน เพื่อราษฎร ขอฝ่าบาทประหารฮองเฮา
ขอฝ่าบาทประหารปีศาจ
พวกเจ้าหุบปากให้หมดใครกล้าพูดอีกข้าจะตัดหัวมัน
ข้ายอมตายเพื่อต้าเฉียน
พวกเจ้าคิดจริง ๆ หรือว่าข้าไม่กล้าฆ่าพวกเจ้า มานี่ลากพวกมันออกไป
พะยะค่ะ
ท่านพีอีไม่ได้นะ พวกเขาคือขุนนางสำคัญ หากฆ่าพวกเขาจะเกิดความวุ่นวาย และทำให้ฮองเฮาเป็นปีศาจจริง ๆ ท่านพีอีข้ามีวิธีช่วยพี่สาวได้
วิธีอะไรรีบพูดมา
เล่ากันว่าฮ่องเติ้งก่อนมีโอรสที่นำความวุ่นวายมาสู่บ้านเมือง ฮ่องเต้จึงควักลูกตาทั้งสอง บูชายันต่อสวรรค์ หลังจากนั้นสถานการณ์ก็ดีขึ้น ซู
ใช่แล้ว มีเรื่องเช่นนี้จริง ขอฝ่าบาททำตามฮ่องเติ้งก่อน เพียงแค่ควักลูกตาของฮองเฮา ก็จะพ้นจากเคราะห์นี้ได้
เซินหวานหนิง ถ้าตาบอดเจ้าจะยั่ววนท่านพี่อี้ได้อย่างไร
ไม่ข้าไม่เห็นด้วย พวกเจ้าหุบปากให้หมด
เพื่อประชาชน วันนี้ข้าขอตายเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ ขอฝ่าบาททรงตัดสินฮองเฮา
ท่านอัครเสนาบ
อย่านะ
ข้าขอทูลด้วยชีวิต ขอฝ่าบาททำตามฮ่องเติ้งก่อน ลงโทษฮองเฮา
อย่านะ ไม่